แมวต้มนะคะ น้ำเดือดแล้ว เจียวข้าวนะคะ เจียวผักเจ้ากะหล่ำปลี อืม
หลังบ้านมันไม่เราไปจุดไปพูหลังบ้านหลังบ้าน ไปนะ
เดี๋ยวใส่ซิมนี่แมวตักออกก่อนนะคะ เต้จริงนี่อ๋อน้องเมย์มาเก็บไอ้นี่มาจะลงมา
เจ็บแม่งต๊อบ ตบเลยยังยองนะ
อ๋อวักมาปานเนี่ย
มาเลย
อืม ค่ะเดี๋ยวแมวทำน้ำจุบนะคะน้ำพริกน้ำพริกกะปิ แล้วก็ทำน้ำจิบ ทำน้ำพริก เจียวปลาร้าพริกสด เจียวพริกสด อยากกิน แต่ยายแมวทำน้ำพริกกะปิให้พี่เศร้าก่อนนะคะนี่พริกแต่ใส่ไม่หมดนะคะช่วงนี้กินเผ็ดไม่ก็ได้พี่เศร้าก็ นี่ยายแมวเตรียมมาแล้ว นี่กุ้งว่านนะคะ แล้วก็กะปิน้ำตาลปี๊บหัวเทียมหัวหอม ปลูกเน่ายายแมวปั่นนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะใส่เครื่องปั่นเลย ตอดปลาสารมัดนะคะ แม่จะทำแจ่วพริกสดนะคะ มัน หัวหอมหมูเทียมนะคะแล้วก็เกลือเตดลูกพริก อันเกลือเตดนะคะอย่าไม่เอาเปลือกออกอะ ปลาร้านะจ๊ะ นัวๆอยากกินเอา ใส่ของร้อยสักนิดนะคะ ชูรส เสร็จแล้วล่ะ แจ่วปลาร้าพริกสดนะจ๊ะ เอาเสร็จแล้วจ้ะ เอาเสร็จแล้วนะคะ นี่น้ำพริกกะปินะคะของพี่สาวไว้นี่แจ่ว แจ่วพริกสด น้ำปลาร้าโอ้ร้อยพี่น้องผักต้ม มีลูกเกลือนะคะ เกลือเก้าเกลือยาวกับลำปลีใส่ซิมตัวผักยาว แล้วก็ปลาตอดนะคะ โอ้มาตากาพี่น้องเออมาแต่เยอะแยะตาแปะเลยแบบนี้ยายแมวตั้ม
ไม่กินปลา
ไอ้นี่กินร้อยกันเจียว เจียวพริกสดน้ำปลาร้า อร่อยนะจ๊ะจัดเต็มเลย
เรื่องเลย
ปลาตอดก็น้อยพี่น้องเออปลาจาระเม็ดกับปลาแดงนะคะยายแมวตอด
เรื่องเรื่องเรื่อง ตก
หืม แก
เขามีน้ำจุบกะปินะคะแล้วก็เจียวเจียวน้ำปลาร้า
ไอ้ตัวไหนนี่คุยมัน โอ้มันเละเลยล่ะ
มีปลาตอดนะคะ มีปลาตอด มีผักต้มเยอะแยะเลยวันนี้
อีดอกไม่ก็ย่อยนี่บ้า มองคนไหนก็
นี่ใจนี่
อืม
ฮะ
อืม ไปเลยไปตาม